อ่าได้ monster พรีเมียมมากับชาวบ้านเขาสักทีนะครับ ก็ออมืดนะเหลือ Giana นะครับ ผมก็ลองเอามาปรับเล่นในสไตล์อ่าที่เข้ากับทีมของผมดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูว่าผมเล่นแบบไหนกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็สำหรับ Giana นะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น monster ที่ฮอตฮิตมากตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีการเล่นในหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าจากที่ผมไปลองซ้อมเล่นในห้อง noobs มาเล่นเล่นเยอะมากอยู่ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองแชร์ทัศนะที่แบบทดลองมาใน rune สองรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับ Giana นะครับ เป็น monster ธาตุแสงมืดนะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่า attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับอ่าก็ตามสายเป็น monster สาย attack นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความสามารถในการวางระเบิดด้วย ซึ่งสอดคล้องกับท่ากับ stat attack ของเธอเลยนะครับ defense หกร้อยสี่สิบแปด นะ เป็นสาย attack ก็ defense ก็จะตามตามไปด้วย speed หนึ่งร้อย speed ถือว่าอยู่ที่ความเร็วที่มาเป็นมาตรฐานนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูการที่ skill นะครับผม โอ้ skill ค่อนข้างจะถือว่าเลอเลิศอลังการมากทีเดียวนะครับอ่าแต่ผมก็ยังชอบวาเลนติสไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับอ่าสำหรับ leader skill นะครับ attack อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ เป็น leader skill เพิ่ม attack นะครับ อันนี้มีประโยชน์มากนะครับผมในการเล่นอ่าทุกคอนเทนต์เลยนะครับอ่า critical error นะท่านี้เป็นท่าที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์นะท่าสามของเธอนะ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับทำการลบ buff ที่ศัตรูมีทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนตัว status ปีกวิวหรือ buff ใดๆ ให้กลายเป็น stun นะครับ แล้วก็ท่านี้เนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติด stun turn หนึ่งด้วยนะท่านี้ถ้าอัพเต็มนะครับ cooldown time อยู่ที่ ห้า turn นะครับผมอ่าซึ่งก็ถือว่าใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็สามารถลด cooldown ได้ด้วยการใช้ท่าวางระเบิด Fate of Destruction เนี่ยแหละ เราสามารถวางระเบิดได้นะครับ ก็อันนี้ท่าวางระเบิดนะครับที่รู้จักกันดีนะ ก็จะแปะ dot แปะ debuff พิษสอง turn นะครับอ่าแล้วก็แปะระเบิดลงไปสอง turn ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าศัตรูติด stun อยู่อะไรเงี้ยก็แปะระเบิดตามพอศัตรูหายจาก stun นะครับผมก็จะมาโดนระเบิดปึ้งต่อเลยก็ stun ต่อได้ด้วยนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็เป็น damage ที่ขึ้นตรงกับ Attack ด้วยนะครับ หรือเราจะใช้ Artifact ในการเพิ่ม damage ของระเบิดก็ได้นะครับท่านี้ถ้าอัพเต็ม cooldown อยู่อ่าอยู่ที่สาม turn นะครับก็วนได้ค่อนข้างดี Passing time นะครับ passing time นะครับท่านี้ก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด สาม ครั้งนะครับเป็นการเพิ่ม attack bar นะถ้าเกิดว่าตีติด crit นะครับก็เพิ่ม attack bar สิบเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยก็ทำให้เจ้าตัวตระกูล Oracle เนี่ยมันเร่งได้เร็วขึ้นนะแต่ในสมัยก่อนนะมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตนะอันนี้มันลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ทู Love ด้วยนะครับผมในการแนะนำการใช้ตัวนี้แล้วก็รูปแบบของ rune นะครับก็อันนี้ก็พยายามปรับมาแล้วนะก็คุยกับ F ว่าเอ้ยเราเล่นแบบไหนดีนะ crit rate มากน้อยอะไรเงี้ยทำเป็นแท้งเลยจะ work ไหมอะไรประมาณนี้นะก็ได้ทัศนะจาก F แล้วก็มุมมองจากผู้ใช้ที่มีประประสบการณ์เยอะ โดยเฉพาะผู้ที่ต่อสู้มาใน เอส ดับเบิลยู ซี โอ้โห บอกได้เลยว่า มีประโยชน์มากเลย อันนี้คือแบบว่าเอามาปรับไปปรับไปปรับมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วลองเล่นดูนะครับ ก็เอ้ยมันดีนะครับ สนุกดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งพอคือพอเอาไว้เสร็จแล้วเนี่ยมันได้ accuracy ยี่สิบห้า ด้วยนะ ซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะ มันทำให้ตัวมันเนี่ยลดอ่าการอ่าการใช้งาน rune ในในจุดที่ไม่จำเป็นเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือแบบเนี่ยพอมันเพิ่ม accuracy ยี่สิบห้า มันก็เลยทำให้แบบเอ้ยการทำ stat ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ก็อันนี้อันเป็นของ พี วี อี นะครับ เดี๋ยวผมยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูใน RTA กันเลย ก็ค่อนข้างที่จะแบบเล่น RTA ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ซึ่งโดนคนในทีมกดดันมาเรียบร้อยแล้วว่าให้ปั้นไปเล่นใน Siege ด้วยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะปั้นนะครับ เดี๋ยวปั้นอีกทีนึงแล้วเข้ามาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับอ่ะสำหรับ อ่าสำหรับตัว Giana นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะใน ตัว RTA ที่ผมทำนะผมทำเป็น Swift เลยนะครับ Swift แบบเร็วจีนะครับแล้วก็เนี่ยทำเป็น Damage จ๋าๆเลย สาเหตุที่ทำเป็น Swift ให้เร็ว เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ คือตัว Valentis ผมเนี่ยผมใช้ว่าคือตำแหน่งของมันเนี่ยมันไปทับซ้อนกับ Valentis ที่เป็นตัว ซี ซี พอดีนะครับ มันก็เลยจะต้องมีอีกแบบหนึ่งที่แบบเอ้ยเป็นตัวที่แบบในสถานการณ์ที่เราเจอ draft ที่แบบศัตรูเนี่ยมีการเล่นด้วยความเร็ว แล้วเราต้องทำ ซี ซี ให้ได้อย่างเงี้ย ผมก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งที่ทำ ซี ซี ได้ในในตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าเป็นรูปแบบของความเร็วแทนนะครับ ก็เลยทำ Giana ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าซึ่งอ่า accuracy ก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อยากจะเพิ่มให้ได้อีกในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่า rune ที่ใช้ก็จะเป็น Swift กับ Blade นะครับ คือแบบว่าเอ้ยถอน <laughs> ถอดถอนอ่าความเป็นวิวทิ้งไปเลย ก็แบบเน้นความเร็วนะครับ ตัวตัว Artifact นะครับ ก็จะเน้นความแม่นใน skill สอง กับ สาม ขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบเน้น damage เนี่ย ก็คือเราจะไปเน้นการตีแบบไว้ตามเป็น multi-hit ตาม Attack ตาม เอช พี ตาม Defense หรือว่าเพิ่มการวางระเบิดนะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยเชียร์การวางระเบิดเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าตัว Giana ธาตุมืดเนี่ย ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของ skill ที่มันใช้เนี่ย มันใช้ท่าหนึ่งเนี่ย น่าจะเรียกได้ว่าถี่ที่สุดแล้วนะครับท่าสามเนี่ยคือเป็นท่าเปิดใช่ไหมเราก็ไม่ได้พึ่งพา damage มาก เราพึ่งพา ซี ซี Effect แต่ว่าท่าที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นท่าที่ออกประมาณสักแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมได้เลยในการใช้เจียเจียน่านะระเบิดก็กดใช้ได้แหละ แต่ว่าแบบมันอาจจะเราสามารถที่จะแบบเพิ่ม damage ได้จาก stat อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ คือเพิ่ม damage ที่ฝั่ง stat ที่เป็น attack หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เล่นแบบไอ้สายระเบิดเน้นๆมากอะไรประมาณนี้นะอืมแต่ว่าอันนี้ก็ ก็เป็นมือใหม่สำหรับ Giana ด้วยก็ฝากเพื่อนๆแนะนำกันด้วยนะครับเอาละก็เล่นแบบเร็วจ๋าๆมี damage attack เยอะๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ stat จะออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปดู เดี๋ยวรู้เลย artifact ทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ครับผมก็คืออตัวฝั่งซ้ายนะ พอดีว่าแบบเนี่ยมันเป็นการโจมตีตาม ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบการเน้นพวก multi hit ใช่ไหมฮะ ก็เน้นเนี่ยตีตาม attack speed crit damage เพิ่มเมื่อศัตรู เอช พี น้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อศัตรู เอช พี น้อยอ่าเมื่อ max เอช พี ศัตรูน้อยลงก็จะปัดแรงขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อโจมตีตาม เอช พี เนี่ยก้อนซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ way นี้เลยคือแบบเน้น multi hit นะครับ ทางขวาก็จะแบบเน้น accuracy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบแปลงพวก op ต่างๆนะ เพิ่ม crit damage นะครับอ่าเมื่อศัตรูแบบเป็น เอช พี max อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัว replay ที่เล่นกันนะครับ ก็อ่าก็เรียกได้ว่าทดสอบไปมานะ โอ้โห ก็สนุกทีเดียวนะครับ เล่นเยอะเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็เป็นการจริงๆก็คือมันเป็นการเก็บประสบการณ์ในในในเกมด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ดีผมก็จะเล่นแบบโอลิเวอร์คาซันดราอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยอันนี้ก็จะสามารถที่จะเลือกเล่นแบบเป็นทีมแบบบุกทะลวงก็ได้นี่เริ่มเริ่มจาก Fate of Destruction ก่อนนะครับ ก็ปึ๊บนี่ แล้วก็ เราก็ทำเกม ซี ซี เลยกระโดดแทงปึ้งคาซันดราอันนี้คือแบบเป็นรูปแบบของการเจาะนะครับ เป็นรูปแบบทีมเจาะนะ ก็จะสามารถเลือกได้ สอง แบบ ไม่ว่าจะเป็นทีมคลิปเจาะหรือเป็นทีม ซี ซี ก็ได้นะฮะ ปึ๊บหลบ buff แล้วก็บุกเข้าไปนะครับโอ้โหมันแบบเปิดตัวแล้วมันแบบเว้ยมันมันมากเลยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ว่าในการเล่นตัว Giana เนี่ยบอกได้เลยว่าก็เจอปัญหาอยู่อีกเหมือนกันนะ คือตัวที่เป็นตัว anti ซี ซี มันค่อนข้างเยอะนะครับแบบเจอพวกแบบลิงตอนนี้ season นี้ลิงไฟฮอตมากเลยนะ ลิงไฟ ลาคูนี่ โจซาฟินอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นตัวที่แบบในในประสบการณ์เกมที่วาเลนติสเจอจูโน่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยฮะปึ๊บ นี่ ใช้ท่า สาม นะฮะ passing time hero strike ก่อนปุ๊บ ผมจัดการกับไอ้เจ้าตัวเด็กผีก่อนนะ <laughs> อ่า เจ้าตัวนิกกี้นี่ก็เป็นตัวที่แบบไว้ทำให้แบบตัดจังหวะเกมเราเยอะมากประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวเปิดซะส่วนมากนะครับ นะลองลบ buff ดูซิอ่าลบได้ถือว่าโชคดีนะ เนี่ยฮะ ก็คาซันดราลาโลกไปแล้วนิกกี้ตามต่อนะฮะปึ๊บฮิวกลับมา เนี่ยเห็นไหมนิกกี้มันร้ายกาจมากเลยนะ <laughs> เนี่ย Fate of Destruction ปั่นนะครับ ก็ปั่นก็อยู่ที่ประมาณพันเจ็ดอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นตัว Swift ตัวที่เป็น Swift ก็จะ เน้นพวกความเร็วต่างๆนะครับ ฝั่งนู้นเอา Torrent ยิงโป้งเข้ามาเลยนะฮะ ซินชีพ ปึ๊บ Burning Soul อ่าแล้วก็เก็บ Ragdoll ก่อนนะฮะ Past Life ปึ้มโดนระเบิด โอเค เราก็ค่อยๆเจาะนะครับ Fate of Destruction แล้วก็เจาะ Passing Time เวลาใช้ Giana นะครับผมก็ต้องระวังเรื่องของการวางระเบิดด้วย เวลาที่แบบว่าเจอชิซุกะนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าชิซุกะเนี่ยใช้ All Things in Nature หรือท่าสามมาเนี่ยก็ จะมีระเบิดแถมมาด้วย ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เนี่ยเล่นแบบทดลองไปเจอกับตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชาวออมืดกลัวนะครับก็คือเททรานั่นเอง ก็ผมก็ได้แบบเรียนรู้เพราะประสบการณ์เหล่านี้มาเรียบร้อยแล้วนะที่แบบว่าไอ้ฝั่งศัตรูเนี่ยพอใช้เททรามาเจอกับออมืดแล้วรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเกมเกมนี้จะ เกมนี้น่าจะแพ้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ามันแบบว่าเนี่ยพอมันแบบพอเจอทีมรับลึกๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังในการเลือกตัวละด้วยนะครับเนี่ยปึ๊บทำซีซี อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเราเจอกับเกมที่เป็นแบบลักษณะที่เป็นเกมที่ลักษณะที่ฝั่งศัตรูเนี่ยเป็นแบบเอ้ยกันซีซีจ๋าๆอย่างเงี้ยคือแบบมันกลายเป็นว่าการเลือกโอราเคิลมืดเนี่ยในช่องแบบสาม สี่อย่างเงี้ยคืออันตรายมากเลยนะ แบบต้องคิดหนักเลยแหละว่าแบบเอ้ยเราถ้าเราเจอตัวซีซีเราจะแก้ยังไงอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับก็เป็นแนวคิด ที่แบบโห ต้องอ่าต้องฝึกฝนด้วยนะครับผมก็ผมก็ยังถือได้ว่าผมก็ยังมีจุดที่ผมต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยนะครับในการเล่น รูปแบบของเกม ซี ซี ในซีซั่นนี้นะครับ ชึบชึบนี่น่าจะโดนเจ้าตัวคิงคีเนี่ยไล่ฆ่าจนหมด <laughs> โดนไล่ฆ่าเรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิอ่าอย่างเช่นเกมที่มีตัว anti ซี ซี เยอะๆเนี่ยถือว่าอันตรายมากนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบว่าเล่นกับทีมที่เป็นแบบ anti ซี ซี อันนี้คือแบบว่าผมก็แบบพยายามดึงดันจะเล่นนะนะจะลองดูนะครับ อ่าโทษทีนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยถ้าเราไปเจอกับตัวที่แบบเป็น anti ซี ซี เยอะๆเนี่ยนะครับโอ้โหแบบเล่นยากเล่นยากเล่นยากเลยนะครับ เนี่ยอย่างสมมติว่าเป็นกิโออะไรอย่างเงี้ยกิโอเองก็อันตรายนะเนี่ยกิโอลิงลมอย่างเงี้ยก็คือยังถือว่าอันตรายอยู่นะครับ ปึ๊บอ่า Fate of Destruction นะครับแล้วก็นี่ปึ๊บหยุดติดลมไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยคือกิโอเนี่ยมันแบบมันไล่จัดการทีมเราได้ค่อนข้างดีนะ อ๋อลืมย้ำไปนะครับอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญมากของอ่าเจ้าตัว Giana ธาตุลมไอ้ไม่ <laughs> Giana อ่าเจียตัว Giana เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่มันทำ damage เป็นเป็นเป็นก้อนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเจอตัวที่แบบเป็น anti ซี ซี เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะแบบเอ้ยใช้ลักษณะของการทำ damage จากระเบิดนะครับในการทำ damage เป็นก้อนๆได้ด้วยนะซึ่งแบบก็เป็นกึ่งๆความสามารถของมันเนี่ยมันก็เป็นกึ่งๆตัวทำ cleave damage ได้ด้วยอีกอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งเอ้ยดีเจ๋งเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่นะครับแต่ว่านี่แหละเจอกีโอแล้วเล่นยากอยู่เหมือนเหมือนกันนะก็มีเขาก็ในเกมนะ meta ปัจจุบันจะมีตัวที่สามารถที่จะแก้ตัว ซี ซี ได้เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในฝั่งของคนที่ตั้งรับอ่ะก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปก็คือทำตัวแก้ ซี ซี เหล่านี้เอาไว้นะครับช่วยทำให้สามารถจัดการกับ Giana ได้อย่างอยู่หมัดด้วยเลยทีเดียวนะครับเททราจูโน่อะไรอย่างเงี้ยนะลิงไฟ โจซาฟิน โหเยอะไปหมดเลย <laughs> มีตัวแค่เต็มไปหมดเลยนะครับอ่าก็นี่แหละครับถือว่าอ่ะอันนี้เป็นรีวิวของ Giana ใน First Attempt ก็แล้วกันนะฮะผมก็จะมีการปรับปรุงตัว Giana ขึ้นมาเรื่อยๆนะในการใช้กับ season จริงๆนะซึ่ง season จริงๆก็ใกล้เปิดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวแล้วก็เก็บข้อมูลจากการทำ Balance Patch นะตัว Special League แนะนำให้เล่นกันนะครับจะเป็นการเรียนรู้เลยว่าตัว meta ชุดใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็ที่ฮอตๆกันก็จะมีทั้งแบบเฮ้ยวาไฟคามิล่าหรือว่าวาน้ำอะไรอย่างนี้นะลิงไฟ โอ้มีการปรับใช้กันที่แบบว่าค่อนข้างจะเกินกาดมากทีเดียว ป้าน้ำเนี่ยนะครับมีการมีการ nerf ลงมา แต่ก็ยังทรงดีเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับสนุกกับ RTA นะครับใน season ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่น Special League นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าชอบรีวิวแบบนี้นะครับ หรืออยากให้รีวิวตัวไหนใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับเงินเข้าสตอไทยจะได้มีกิจกรรมมันๆนะครับผมจัดกันอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย